ทำเอง
คำติ๊กทำเหรอ
แมน มา มานี่ มานี่ มาดูทรงผมใหม่ ถ่ายหรือยัง
ยัง ยัง ยัง
เออ มาบอกเลย
มาดูทรงผมใหม่สิ
ไปล้างมือบ่น่ะ มาเนี่ยทุกคน ต้มอึ่งแบบแซ่บ
จากคนกินบ่เป็นไปได้รสน้ำกัน ถึงกูกินเป็นนะ
นี่ผู้หา
ตื่นมาหาตั้งแต่เช้าเนาะ ตามเพจตามอะไรจนแบบ คุณแม่ อะไรนะ ต้มอะไรนะแทน ต้มไชโยนะ
ต้มไชโย
ทำไมต้องต้มไชโย เพราะอะไร
ทำไมมันชื่อไชโยยังไงนะ เออ เย็นเย็น วันนี้ที่ทุ่งนาอากาศเย็นมาก ฝนตกแต่เมื่อวาน ต้นออกไป
อุ้ย แมงเม่า แมงเม่า ดูว่าแล้ว
มันกินแมงเม่า
มันกินเนี่ย ตั้งกินเข้าบางอย่างเลย แมงเม่า
แมงเม่าอยู่ในท้องอึ่ง
แล้วกูคนมันก็กิน
อันนี้ไข่มัน
เออ นี่ไข่มัน
แมงเม่ากระเพาะมันเอาทิ้ง
เหรอ
เออ อันนี้อุ้ย
มึงบอกกูแล้ว มึงหัดกินอึ่งเลยไหม
บอกว่ากันหนึ่ง มองทำไม
เฮ้ย นี่มันเอาอันนี้น่ะ แมงเม่ามันกระเพาะมันแตก
เทให้หน่อย เทน้ำให้หน่อย
เอาจะเอาตอนถิ่มเด้อ
คือว่ากิน
มึงเคยหัดกินหมู
แมงเม่าก็กินได้ กินไปติล่ะ
แล้วมึงบอกเนาะ
ได้มาโชว์โตทรงผมใหม่ด้วย เซ
ที่ห้าแล้ว
มาที่ห้าดูนี่
ใส่เสื้อกันหนาวก็ยังหนาว
กลับมาทุ่งนาแล้ววันนี้ กลับมาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ ฝนตก เออ ทรงผมใหม่ลูกชายข่อย <laughs> โอ้ย กูยังมา มึงดู <laughs> โอ้ย เป็นตาทรงผมคือเสี้ยนจังเสย เมื่อเช้าลูกพี่กับเชนจังพาไปตัดผมมา ก็เลยได้ทรงนี้ สวัสดีครับ ลูกชายข่อย อันนี้ก็ลูกสาว ลูกสาว ลูกชาย ลูกชาย หนาวบ่ โอ้ย แต่ว่าคนถ่ายก็สั่น
นั่งเลย นั่งเลย แล้วเอาช้อนให้แก
ครับ นั่งกินต้มอึ่งกัน นี่ผู้สาวอึ่ง ต้มอึ่ง นี่ผู้สาวต้มอึ่ง
สิวเต็มเลย นั่งลงเลยเดี๋ยว
เขาเลยถ่ายใส่มือสุดท้ายพอดีเลย
ผู้สาวกินอึ่ง
มาดูนี่
อันนี้เพิ่งหัดกินอึ่งใหม่อะ
อาจารย์นะไอ้
เนี่ย
อาจารย์ครับ
โอ้ย หนาว
คนที่หัดกินอึ่งเป็นเท่าไหร่
อร่อย
อร่อยไหม
แซ่บปะ
อย่างนั้นแหละ
งั้นแหละคุณนะ ก็คือกบมันน่ะ มันก็
นี่เจ้าขี้ปลาอยู่ไหม
เออ เป็นมันหมกเลย อันนี้คืออะไร
หมกขี้ปลา
ขี้ปลา
ข้าวบูดไม่มี
เออ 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 ไม่บูด มันโดนน้ำมั้ง มันก็เลยเป็นอย่างนั้น
อ่ะ
อีหยังคือพาไปตัดทรงนี่ อ๋อ มึงดู
มามามา ลองเบิงลองเบิง
ที่ทุ่งนาวันนี้อากาศมันอยู่ ขั้วโลกเหนือ กินข้าวไปสั่นไปนะครับ
ไปเฮ็ดงานบ่ได้แล้วเนี่ย
บ่พากัน อยากออกจากห้องครับ
แบบหนาวเว้ย
คอยเองก็บ่ออกจากห้องครับ
อ่ะคุณสาธิต
หนาวแห้งครับ
อ๋อบักไชโยเนี่ย เมไข่ดิเมไข่
เลย ถ้าเขา
ดู
มัน
เมนูนี้ คำติ๊กเป็นคนสรรหานะครับเมนูนี้
เดี๋ยวกินให้เขาเบิ่งก่อนเร็วๆ
อ่ะกินกินกิน
ทั้งนั้นทั้งหนาวสูตรน้ำแซ่บทั้งห้อนเอ้า ป้าให้คอยเอ่ยเขานั่นกินแต่ผู้เดียว อ๋อเขาเจ้าเขาชัว
ทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวบัดนี้ ก็ได้กินง่ายบ่เนาะกูว่าสอนอยู่ไส
ทำอะไรกันลูก อย่าบ้าน้ำลายไหล อืม
ป้อนแม่ติ๊กมันสิได้กินง่ายบ่หั่น
ไหนทำดูสิ
ได้กินง่ายไหมนั่น
โอ้
อืม
กินบุญพอที่กินแต่ละตอน
เนี่ย ฟงใส่ตาข่อยเด้อ
ตั้งใจก่อน เขาจะได้กินดอก
ไซค่ะ
ไข่ไหมไข่ไหม
ไหนไซนั้นไซนั้นไซก่อนไซข้างนั้น
ไหน
ไข่อ่อน
ไข่ไหมตัวนี้
ไข่ไข่ทุกตัว
โอ้ ปัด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 กินน้ำก็เป็น
กินอร่อยอร่อยเยี่ยวว่ะ
อ่อนซ่อนพวกกินเป็นเด้
เฮ้ยผมกินไม่เป็นผมกินเป็นเลยเราเนี่ย
ในคำติ๊กสวด
หมดงานนะ
ผมเพิ่งกินเป็นมือไปบ้านขวัญเนี่ย
อืม
มันเมาเราลึกเลย
มันทำไมอย่างตกเที่ยง
ใช่ไหม วันที่ทำบ้านนามันข้นกว่านี้หว่า
คนเหมือนว่ารีบๆกินไง
เที่ยวเยอะไงเที่ยวงาน
ใช่ใช่ไหม
อันนั้นมันข้นเลย
แซ่บปะ แจ๋วอ่ะ เออหัวฟูหัวปิวมันเหรอ
โอ้ กูชิมกูเห็นทรงผมแล้วกู
ทรงผมใหม่
เอาเอา
เชนจังยุคนั้น
ผม ไม่เกี่ยวอะไร
แจ่วพริกผง
นั่นนี่เอาพริกรอ
บอก
ไม่พอไม่ถึง
เอาพริกโดดเลย
ไม่พอไม่ถึง
ชุบกระเทียมไม่อ่านน้ำเนื้อ
เชี่ยมอยู่เสกับข้าวเครื่องปรุงบ่มีฉันบ่อยู่ หมดเลย
อืมประมาณนี้
โอ้
เอ้ย
ไม่ได้
ต้นหอม
ฮะ ว้าย
<laughs> กินไปแซ่บตัว
หน้ากากนักร้อง
ดูดูดู โอ้ย ต้องอันนี้กินได้ไหมหรือว่า
ได้อะ
น่ะ ลูกสาวกู
อืมไข่
โอ้ ดูสิ
อ๋อ
ใครไหม
เอากระเพาะออกก่อนนะพี่ที่สุด
เนาะ
กระเพาะข้างใน
แต่เรากินหมดมุมเราไม่รู้
ใส่ตรงไหนพี่สาธิต
ให้ผลก่อนแล้ว
แกไม่ผมเนี่ย้
โอ ย มึง มึงกิน
แต่ไปอยู่ผม
ดูดูมันบอกเอาพริกผงแจวพริกผงมาให้
เนี่ยอะไรวะ
ด่ากู
ว่าได้
ทำไมด่ากูคนละครับ
ว่าได้แดกดอกแจวพริกผงแหมหน้าแนวนี้ถือเป็นถุงมาให้
โอ้ย
โอ้ย สั่นแล้วใส่มาถือคนเนาะ
ใส่ที่ก็ ใส่ที่ก็โอ้ย สมมติมันไม่ได้หัวเนาะ สมมติไม่ได้หัวเนาะ
เอากินกันให้อร่อยไม่กวนแล้ว สุดๆเลยแต่ละคนกินต้มอึ่งนี่
5 เหี่ยง
6 นาที
เลิศ
โอเค
ไปเลยนะทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คำติ๊กกินไปเลย
ฝนตกอากาศหนาวมากเมื่อรู้บน
<laughs>